สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanokwan เจ็ดหนึ่งสอง Channel ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศ และสถานที่ต่างๆ
Boah, ist der laut.
ในเยอรมนีที่เพื่อนๆเคยไปมาแล้วหรือยังไม่เคยไป เราจะพาเพื่อนๆไปกันค่ะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ เราอยู่กับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ